ไปเร็วเดี๋ยวเขาจะปิด ได้แล้ว โอเค ล็อกรถเสร็จละ พาวหายไปไหน ปลาน้อยมาหาฉันเร็ว
ปลาน้อย มาหาฉันเร็ว
เร็วเข้า เร็วสิ เฮ้ย
ระวังด้วยนะมีเชื้อโรคนะ ต้องไปล้างมือด้วยนะ
ขึ้นบ้านกันเฮ้ยเขาหายไปไหน อืม วันนี้อากาศดีจัง นี่พาวเดี๋ยวพี่จะพาพาไปเที่ยวอยากไปไหม
อยากไปสิขอไปได้ไหม
ได้เนี่ยพี่กำลังจะพาพาไปเนี่ย ไปกันเถอะไปไป จับแน่นๆ ไปเร็วเดี๋ยวเขาจะปิด หนึ่ง ก้าวเดี๋ยวพี่ไปจอดรถตรงนู้นก่อนนะ โอเค
เดี๋ยวขอตามไปด้วย
รอตรงนี้ก็ได้ ได้แล้ว โอเค ล็อกรถเสร็จละ
ว้าวว้าว
พาวหายไปไหน อยู่ไหนนะ นั่นนี่นะ มาเล่นอะไรตรงนี้พี่จะพาไปตรงสวน
เมื่อกี้เห็นบ่อปลา
บ่อปลาไหนเดี๋ยวพี่พาไป
บ่อปลาตรงนู้น
โอเคเดี๋ยวพี่จะพาไปมาเร็ว
นี่ไงบ่อปลาปลาสวยมากเลย
ว้าวสวยจัง
วันนี้บ่อปลาจะขึ้นมาหาเราด้วยแหละบางวันหรือไม่ก็วันนี้หรือไม่ก็ทุกวันนะ
นี่ไงเดี๋ยวเราจะมาอยู่ที่สะพานกันมาเร็วพาว เล่นกับปลาเร็ว ปลาน้อยมาหาฉันเร็ว
ปลาน้อย มาหาฉันเร็ว
เร็วเข้า เร็วสิ เฮ้ย
ระวังด้วยนะมีเชื้อโรคนะ ต้องไปล้างมือด้วยนะ
อ้าวเชื้อโรคต้องไปล้างมือ ต้องล้างมือถ้าจับอะไร ไปปั่นจักรยานกันพาว เร็วๆเขาจะไปแล้ว ไปตามผู้หญิงอีสานคนนั้นไปให้ได้ บายค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะ เอ่อ ไปเล่นตรงนู้นนะ ไปกันเถอะ อ่ะ ออกไปก่อนนะ เย่เสร็จแล้ว ขึ้นบ้านกันเฮ้ยเขาหายไปไหน อืม สาวทำอะไรตรงนี้ ทีหลังเนี่ยอย่าทำแบบนี้กลับบ้านเลยพี่จะไม่พาไปเที่ยว อ่ะ ก็ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ก็ทำละครสั้นเสร็จแล้วใครชอบก็กดไลค์แชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย ไปไปเลย